ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไงไปไปเช็คที่หัวหิน เขาบอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกใครใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินมาแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
มันทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปไปหาหมอหลายคนเลยนะไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคมากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลาม พอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่าก็ตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน
เบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตา
ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้นก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไงไปไปเช็คที่หัวหิน เขาบอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกใครใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินมาแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
มันทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปไปหาหมอหลายคนเลยนะไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่าเดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคมากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลามพอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่าก็ตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน
เบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตา
ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้นก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไงไปไปเช็คที่หัวหิน เขาบอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกใครใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินมาแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
มันทีแรกมันคันพอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปไปหาหมอหลายคนเลยนะไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่าเดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคมากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลามพอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่าก็ตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน
เบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตา